ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในงานยิ่งนะครับ ที่ พ่อบ้านเท่า
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ตำบลหลักเขตทุกคน ขอต้อนรับท่านรองผู้ ที่กรุณามาเป็นประธานมอบบ้านคนเศษจำนวนครัวเรือนทั้งสิ้น 1,000 และทำสวน ปัญหาส่วนใหญ่
การมอบบ้านกาชาดในวันนี้ ก่อนอื่นขอเรียนให้ทราบว่า ทางเหล่ากาชาดจังหวัด
ผู้ช่วยสารวัตรท่านผู้บริหาร ท้องถิ่นนะครับ ก่อนอื่นต้อง จังหวัด เนื่องจากว่าจริงๆแล้ววันนี้นั้นท่านออกไปทุกๆครั้งนะครับถ้าติดภารกิจเร่งด่วน แต่เนื่องจากวันนี้เนี่ยมีภารกิจด่วนจริงๆนะครับ บ้านกาชาดในวันนี้
ภาพที่น่าปลาบปลื้มใจอย่างยิ่งนะครับ
มองกล้องมองกล้องจ้า ระวังร่วงใส่หัวด้วย
เกียรติทุกท่านนะครับที่อยาก